อันนี้โลละยี่สิบบาท พี่อันนี้ตลาดส่งใช่ไหมขายส่งเปิดจะตีอะไรครับพี่ เนี่ยผักกาดหอมถุงละร้อยครับผมห้าสิบบาท น่าจะเป็นโลโลห้าสิบบาททุกร้อยห้าสิบบาทครับผม ตอนนี้เจ็ดโมงกับสามสิบห้านาทีนะครับผม อ่า มะเขือมะเขือเปราะแปดสิบบาท ถุงละโลแล้วป่ะอ๋อนี่โลหนึ่งนะครับผมแล้วก็ อาเห็ดครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผม นี่หัวละสามสิบบาทอันนี้กิโลเนาะกิโลละยี่สิบบาท หอมดอกบาทครับนี่ ไอ กระเทียมห้าสิบบาท นี่ครับผมตอนนี้ เดี๋ยวร้อยหนึ่ง มีร้อยหนึ่งมีครับเจ็ดสิบบาทร้อยเจ็ดสิบสามสิบบาทเพื่อน มะเขือยาวแปดสิบบาทนี่ครับเป็นเป็นถุงนะครับสามสิบห้าบาทเป็นถุงถุงนะเนาะ อันนี้ยี่สิบห้าบาทครับเดี๋ยวน้องน้อยตามหาผักกาดเขียวอยู่ อันนี้ผักกาดก็มีครับเป็นกระปุกครับผม มีพริกแห้งนะครับผม ไม่ใช่สามสิบบาท ไอ้มะเขือเปราะเรา